ก็จริงๆต้องเริ่มที่ตัวของเราเองครับ อะไรที่ดีเนี่ยคนก็จะวิ่งเข้าหา เราต้องมีทีมที่เก่ง มีไอเดียที่ดี ใช่ไหมไอเดียอย่างเดียวก็ไม่มีประโยชน์ เราต้องลงมือทำให้เก่งด้วย ก็ต้องมีทีมที่เก่ง จังหวะเวลาที่เหมาะสม อยู่ถูกที่ถูกทางใช่ไหมพวกนี้มันสำคัญมากกว่า แล้วถ้าใครยังหาจังหวะไม่ได้ ยังหาทีมไม่ได้ หรือยังไม่อยู่ถูกที่ถูกทางเนี่ยสิ่งที่ทำได้ณตอนนี้เลยก็คือ connection สร้าง connection หาทำสิ่งใหม่ๆ ออกไปทำสิ่งใหม่ๆทุกวันก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆนะครับได้ network ใหม่ๆนะครับเผื่อจะไปเจอ co-founders ไปเจอนักลงทุน อย่าทำสิ่งเดิมๆทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน นอกเหนือ comfort zone ของเราก็จะได้รสชาติใหม่ๆของชีวิต ก็จะ expand network ของเราไปเรื่อยๆ แล้วจริงๆ ไม่ว่า connection จะดียังไงนะครับ ถ้าทีมไม่เก่ง ไอเดียไม่ดี จังหวะไม่ใช่ มันก็ปิด funding ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องกลับมาดูที่ตัวเราว่าเราทีมเก่งไหมไอเดียเราดีไหม timing เราดีไหมนะครับ timing ของเทรนด์ของโลกกำลังไปในทิศทางนี้หรือเปล่า ในอนาคตมันคือสิ่งที่ใช่หรือเปล่า ต้องดูว่านักลงทุนแล้วที่สำคัญเลยคือ จะไปคุยกับใครต้องศึกษาก่อนด้วยว่า เราพูดภาษาเดียวกับเขาไหมพูดง่ายๆคือเขาต้องการอะไร ไม่ใช่พูดสิ่งที่เราต้องการนะครับพูดสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่พูดสิ่งที่เราต้องการอันนี้คือข้อผิดพลาด เราต้องไปหาคนที่เขาเรียกว่าอยู่ถูกที่ถูกทางก็คือไปหาคนที่ พูดภาษาเดียวกัน เราสามารถที่จะตอบโจทย์สิ่งที่เป็น pain point ของเขา หรือเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ ได้ VC ก็ต้องไปศึกษาดีๆว่า VC เปิดมาเพื่ออะไรแต่ละ VC จะไม่เหมือนกัน objective ของเขาของแต่ละที่ thesis ของการลงทุนก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาคนที่เราจะไปคุยด้วยก่อน ไม่ใช่พูดเหมือนเดิมหมดทุกอันในสิ่งที่ตอบโจทย์เราต้องตอบโจทย์เขา อันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง มันคือ supply demand ถูกไหมครับ ถ้ายิ่งมี demand เยอะ supply คนทำไม่กี่คนเนี่ยเราก็จะเรียก valuation ได้สูง ปิด funding ได้เยอะ แต่ถ้าเรารู้จักคนน้อยไปคุยละน้อยที่นะครับกลายเป็น supply เยอะกว่า demand เนี่ยราคาก็จะลดลง funding ก็จะได้น้อยลง มันคือ supply demand มันคือหลักเศรษฐศาสตร์ อย่าง Bitkub เราก็มี Bitkub Ventures นะครับก็โอ้ปีแรกลงทุนไป 10 ล้านบาท ปี 2 ลงทุนไป 100 ล้านบาทนะครับก็ที่น่าตกใจคือปี 2021 นะครับทั้งประเทศไทยเนี่ยเราลงทุนรอบ seed round ได้แค่ 3 เจ้า Bitkub Venture เจ้าเดียวลงทุนมากกว่าทุกคนในประเทศไทยลงทุนให้กับสตาร์ทอัพประเทศไทยรวมกันในปี 2021 ปีเดียว นะครับลงทุนไป 10 กว่าตัว ก็จริงๆ มาคุยกันได้นะครับ ทุกคนเราก็อยากจะช่วยยกระดับ Ecosystem ของสตาร์ทอัพไทยให้ดีขึ้น ถ้าใครอยากจะมีต้องการเงินทุนก็ศึกษา Bitkub Ventures ว่าเรามี Market Thesis ยังไงของการลงทุน ใช่ไหมครับ เราต้องการอะไรมาพูดคุยกันได้เห็นว่าถ้าใครมี synergy คิดว่าสามารถทำงานร่วมกันได้เนี่ยก็อย่าลืมติดต่อมาที่ Bitkub Ventures ได้นะครับ เราก็มีการลงทุนตลอด ก็หวังว่าจะเพิ่มเงินลงทุนตรงนี้ให้กับสตาร์ทอัพไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ก็หวังว่าจะ ลงทุนให้กับสตาร์ทอัพไทย มีเงินที่จะลงทุนให้กับสตาร์ทอัพไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับ